ร้องเพลงหน่อยเอา
อ่า
To you.
Happy
ร้องดังๆ
อ่าร้องเพลง
birthday
Happy
Birthday to you
Happy
Happy birthday
ร้องเพลงดิ
Day to
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
เป่าเป่าเทียนสิเป่าเทียนนั่นดูกล้องหน่อยดูกล้องสวยไหมน่ะดูสิดูตัวเองที่สวยไหม
เสร็จยัง
อ่ะเอาเป่าเทียนสิเป่าเทียนเร็วอาจารย์นบจะได้ถ่ายให้เป่าเป่าอ้าวดับหรือยัง
เป่าแล้ว ยังไม่ดับเลย
ขอให้ใครรวยจูนจะให้ใครรวย
ให้ป้าให้รวย
ไปปีให้ป้าให้รวยแล้วให้อาจารย์นบ
พ่อก็รวยแม่ก็รวย
เออ
อ่าไหนถ่ายคู่แม่หน่อย
Happy birthday to you
เจอน่ะถ่ายน้อง จูนลูกจูนมา
Happy birthday to you
จ๋า เต้นเลยลูก
Happy birthday Happy birthday
Birthday
Happy birthday to you เป่าเค้กหน่อยเป่าเค้กเป่าเค้ก
Birthday to you เพียงเพียงมาเป่าเค้กหน่อยจูน
อ่าเป่าเค้ก
เร็ว
มาเป่าเค้กหน่อยด้วยลูก
นู่นนู่นเค้กอยู่นู่นไปเป่าเค้ก
เป็นนักร้อง
เป็นนักร้องด้วย
ออกพวงมาลัย
อ่ะมามากินเค้กแล้วลูกอ่ะเป่าเสร็จแล้วเนี่ย
จ้าจ้า จ้า
กินเค้ก
น้องจูนมากินเค้กใส่กล้องให้ลุงนบดูเร็ว
จ้า
เร็วอ่ะกินเค้กกินเค้กค่ะเร็วมาเร็วเนี่ยเอาเค้กไปป้อนลุงนบสิอ่ะเอาไปป้อนสิเอาไปป้อนอาจารย์นบเร็วเค้กไปป้อนป้อนยังไงอ่ะ
ไม่ช้อนนะ
อ่ะช้อนส้อมตักก็ได้ไปอ่ะไปป้อนสิไปป้อนไปป้อนใครซื้อให้เนี่ยใครซื้อให้ไปขอบคุณค่ะก่อนสิไปขอบคุณค่ะเร็วอ่ะมีจิ้มให้เนาะอ้าวอ่ะไปขอบคุณค่ะด้วยไปขอบคุณค่ะอาจารย์นบ
เฮ้ย
อ่าขอบคุณครับ
น้องจูนขอบคุณค่ะสิน้องจูนทำยังไงขอบคุณค่ะพูด
ขอบคุณครับ
<laughs>
ด้วย
ขอบคุณครับ
หันไปทางโน้นสิหันไปทางโน้น
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ
แตงด้วยหันไป
Thank you thank you
เอาเค้กไปหน้า ด้วย
Thank you thank you
เอาเค้กใส่หน้าไหม
อ่ะ
อ่าช้อนคืนขอบคุณค่ะ
ใช้หน้าใครอ่ะ
ไปหน้าแม่อ่ะหมีอ่ะไปหน้าหมีอ่ะ
ไม่เอา
<laughs>
เออเออ
ป้าอาจารย์นบได้คนเดียวเนาะ
เออเออเออ
ไปป้าอาจารย์นบคนเดียวเนาะ
จันวาดอ่ะจันวาด
ไปให้อาจารย์วาดกินด้วยไหมให้ป้าวาดกินไหมแบบไปให้ป้าวาดกินด้วยแบบนี้จิ้มให้อ่าไปให้ป้าวาด
ขอบคุณค่ะ อืมอร่อยจัง
ทำใหญ่
กินน้ำใหญ่จัง
อร่อยจังเลยน้องจูนขอบคุณค่ะเกิดทุกวันนะ
อ่าไปให้ไปให้ใครอีกทีนี้ให้ใคร
ป้าหนิงป้าหนิง
อ่าให้ป้าหนิง
น้าหนิง
ให้หนิหน่อยแล้ว
อ่ามามีจิ้มให้มีจิ้มให้มา
ไอ้ใส่แก้ม ไอ้ใส่แก้มซะหน่อย
โน้ยใส่แก้มซะ
โอ้ย
เออใส่แก้มดีกว่า
หน่อย เอาไปใส่แก้มเลยไหม
เอายังไงเนี่ย ให้หนึ่งก้อนเลยใช่ไหม เอาป้อนหน่อย
ตรงไหนใส่แก้มหนูตรงไหนใส่แก้ม
ขอบคุณค่ะขอให้มีความสุขมากๆนะคะในวันเกิด
ชื่อเขียนชนะ
ไปไปไปให้แม่ตักหน่อย
ไม่ อ่ะ
นาตักอ่ะนาตัก
อ่ะมีจิ้มให้จิ้มให้ อ่ะจิ้มให้
ชิมชิมนี้ทุกคน
อ่ะ
อร่อยจังเลยอ่ะ
อ่ะ
พอละพอละพอละ
ให้น้าตัก อาจารย์นพพอแล้วลูก้ให้แต่อาจารย์นพ
โอ ยขอบคุณค่ะ อร่อยมากดูหันหันดูวิดีโอก่อนเร็ว
หันดูวิดีโอซิกินอ่า
ขอบคุณมากนะคะ วันเกิดน้องจูน
นี่ยิ้ม
โอ้
โอ้โห น้องจุนหลับตาด้วย
หอมแก้มกันก่อนหอมแก้มกันก่อน
โอ้ หอมแก้มหน่อย
หอมแก้มหน่อยออกทีวีเร็วออกทีวี หอมแก้มออกทีวีก่อน
โอ้ยติดติดผมติดผม
เฮ้ย
ให้หมามีเอาออกให้เร็ว
มาให้มีออกให้มา
แหลนออกแล้ว
ใจร้อน มา
แล้วไงต่ออ่ะ
มาหอมแก้มก่อนเร็วหอมแก้มจูบก่อนจูบออกออกทีวี
มาหอมแก้ม จูบออกทีวีแล้ว
ร้องเพลงด้วยต้องร้องเพลงด้วย
ร้องเพลงสิ
ร้องเพลงรวมทั้งเต้นแดนซ์ด้วย
อ่ะเต้นด้วยอ่ะเต้นให้เต้นให้ใครดูเร็วเต้นหน่อยเต้นให้ป๊าป๊าดูเลยป๊าป๊าดูเออ
เต้นโชว์ก่อนเต้นโชว์ก่อน
อืมเฮ้ย
วันเกิดอ้าว
โอ้ วันเกิด
ใครเขาสอนมาเนี่ย
เพลงอะไรดี
Happy birthday
Day to
อ่ะ
ทิง
you
ทิงจะทิงอะไรคือ
Happy อ่ะ
ร้องสิร้องเพลงสิลูก
เป็นนักร้องจ้าจริง
จ้าจ้าทิงจ้า
อ่าน้องจูนเป็นนักร้อง
จ้า
จะทิงจา
จ้าทิงจ้าเอาร้องสิคะร้องเร็วร้องเร็วหน่อยเนี่ย ร้องใส่กล้องร้องกล้องเห็นไหมกล้องสวยๆร้องหน่อย
จ้าจ้าทิงจ้าจ้า
จ้าจ้า
จ้าจริงจ้าจ้าจริงใจ
ทิงจ้า จ้าทิงจ้า
จ้าจ้าจริงจ้าจ้าจริงจ้าจ้าจริงใจ จ้าจ้าจริงจ้าจ้าจริงจ้าจ้าจริงจ้า นี่ใคร
อะไรนะลูกพ่อจะกัดอะไรนะคะ
พ่อจะกลับแม่จะอุ้มฉันหนูนี่ตั้งเกินไป
อะไรอีกนะเอาไหม
พ่อจะกลับแม่จะอุ้มฉันหนู
สามหนุ่มนี้ตามใครไป
ตามพ่อกับแม่จะอุ้ม
เหรอ พอยังกินเค้กอ่ะเห็นไหมอาจารย์ถามให้พอยัง ฮะ
พอกินลูกบอลมา
เออกินซิกินให้กล้องดูซิกินยังไงอร่อยกินเหมือนอาจารย์นพพูดพูดว่าไงนะอาจารย์นพพูดว่าไงเดี๋ยวมันจะหมดไปแล้วจุนทำบ้างสิ ไม่ลงไป นี่จุน จุนทำยังไงอะไรเลยลูกโอ้โหเต้นเก่ง จุนกินแบบอาจารย์นพซิกินไหมกินแบบอาจารย์นพกินได้ไหม
โอ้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 
หืม โอ้ กินแบบอาจารย์นพสิโอ้โหอ่ะกินกินให้อาจารย์นพดูอ่ะกินยังไง อ่ะ กินแบบอาจารย์นพสิอาจารย์นพก็กินยังไง ใช่ไหมอาจารย์นพพูดว่าไงด้วยลูก
อร่อยไหม
อร่อยไหม
อร่อยมาก
จำได้ไหม เดี๋ยวมันจะหายไปใช่ไหมเนี่ย
งานกูมันตามกูเลยเฉย
โอ้
โอเค
พอละเมื่อย
พอละไง